Gssspotted
ทำไมในซอยไม่มีหมาเลยอะ
โดนนะ
ดูดิ
โดนแล้ว วันนี้ผมออกมาทานข้าวนะครับของร้านของ เพื่อนสนิทผมในวัยเด็กนะฮะนี่คือนายธีรพงษ์วังภูริกุลนะครับ ผู้เปิดร้านข้าวขาหมู
หมูศัลยกรรม
ไอ้จากขนาดเจ้าของร้านไม่ใช่ไหม วันนี้นะครับผมโดนชวนมารับประทานอาหารนะครับซึ่งผมไม่รู้มาก่อนเลยหวังที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยนี่ก็คือทำร้านอาหาร จะเรียกว่าร้านอาหารได้ป่าวอย่างเงี้ยเรียกว่าอะไร
ไม่รู้มันเป็นหมาเลี้ยงพิเศษอะที่อื่นเขา
ร้านข้าวแกงข้างทาง มึงจะเอาหมาอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
มันเป็นหมูเลี้ยงพิเศษที่นี่ที่อื่นเขากินเปลือกข้าวรำข้าวรวงข้าวอะไรอย่างเงี้ยเพชรดีกี
ที่นี่ เพชรดีกี คือไอชามข้าวที่กูเห็นนั่นน่ะมีไว้ทำไมวะกูอยากรู้เหมือนกันนะ
เอาไว้ล่อ
มึงล่อหมามาที่ร้านมึงทำไม
น้ำแข็ง หัวใจโตเจ้าของร้านไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว ไม่แล้วคือกูเพิ่งรู้ด้วยนะว่าพวกมึงมากินกันที่นี่มากินกี่ครั้งละ
ไอ้โตยนับไม่ถ้วนไอ้โตยกินบ่อยมาก
เป็นมื้อประจำมันอ่ะ
ไอ้โตยกินทีละ 2-3 ชาม
จริงปะเนี่ย
เอ้ยสงสัยไม่อิ่ม ไม่อร่อยเหรอมึงแบบทำอย่างนี้ดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยอร่อยอร่อยไอ้นี่
เขาเรียกดักมุก
โอ้กินร้านนี้ไม่ได้กินนานก็ยังเหมือนเดิมนะ
ก็คืออร่อยเหมือนเดิม
โหสกปรกเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย
กูถ่ายทางเข้าทางเดินมาเรียบร้อยเลยคนนี่มาง่ายเลยนะกูบอกเลยนะ
ร้านอาหารร้านนี้สะอาดอร่อยอร่อยอะใช่แต่สะอาดอะไม่ใช่ จริง
มึงช่วยเพื่อนขายของหน่อยเพื่อจะแต่งงานอะไรไอ้เหี้ยเผื่อว่าจะเป็นทุนขออนุญาตเดินเข้าไปดูเมนูนะ
ผมพาไปดูวัตถุดิบหลักกันดีกว่าวัตถุดิบหลักคือนอนตรงนั้น
วัตถุดิบหลักตรงไหนฮะ
อันนี้ไง
นอนอยู่
อันนี้ลูกรักเลย คือพ่อตัวแรก
มารอบหน้าเดือนหน้าหายไปทีละตัวสองตัว
จริงปะเนี่ยอันนี้จริงเนี่ย
จริงจริงจริง
วันนี้วัตถุดิบเหลือ4 ตัว
เนี่ยนะนี่มันคนละตัวกับที่กูเห็นตอนนี้นั่นนี่หว่าใช่ป่ะไอพวกตัวใหญ่ตัวโกลเด้นอะไรพวกนี้
ไปแล้ว
ไปแล้ว
อันนั้นคือไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ทำไมในซอยไม่มีหมาเลย
โดนนะ โดนแล้วนี่เหรอ
อยู่ในหม้อแล้วน่ะ
โกลเด้นก็หมูกรอบเนี่ยสีทอง
ไอ้สีทองทองนี่คือนึกว่าหมูทอดจนกรอบนี่คือเนื้อโกลเด้น
ใช่เนื้อโกลเด้น
เนี่ยเห็นไหมไอ้แท่งๆอ่ะไม่ใช่กุนเชียงนะ
มันคือเจียวหมา มันคือเจียวหมาเหรอไอ้สมเป็นไอติมเจียวหมาเนสเล่เลยเฮียมกับบ้าเหรอ อันนี้คือเมนูนะแล้วก็คือสั่งได้เลย
สั่งได้เลย
อะไรอร่อยครับเฮียแนะนำหน่อย
เอ้ยนี่ต้องถาม เชฟครับ อะไรอร่อยครับ
อร่อยทุกอย่างครับ
นี่
อร่อยทุกอย่างเว้นหมูแดงหมูกรอบขาหมู
ยกเว้นตอนกินครับ
ข้าวมันไก่
ตอนกินชิบหายแล้ว
มีแนะนำเป็น signature ของที่ร้านจะเป็นกะเพราหมูกรอบครับ
กะเพราหมูกรอบฮะคุณเคยกินหรือเปล่า
แต่ไม่ใส่หมูนะ ครับผมหมูกรอบแต่ไม่ใส่หมูนะ
กะเพราหมูกรอบจัดมาฮะเอากะเพราหมูกรอบจานหนึ่งฮะ
เอาเผ็ดไม่เผ็ดครับ
เผ็ดน้อยแล้วครับอะไรฮะ
เผ็ดน้อยหมดครับเหลือเผ็ดมาก
เหลือเผ็ดมากอย่างเดียว ไม่ได้แดกแล้วชีวิตนี้เฮีย
นี่ อันเนี้ยเป็นขบวนการการผลิตเลยตัวนี้
นี่คือ ชามนี้เหรอ
ไม่นี่
นั่นคืออะไร
มาแล้วนี่
อุ้ยเชี่ย
อันเนี้ยตัวผลิต
ตัวใหม่
ตัวนู้นน่ะ ตัวผู้ช่วยผลิต
นั่นนะตัวน้ำตาลนะ กูเกลียดกันที่ร้านแม่งมีแบบว่ามีเหยื่อล่ออยู่ข้างหน้าจริงๆแล้วเหยื่อ
ติดกับแล้ว อันนี้เรียกว่าติดกับแล้วตัวหนึ่ง
นี่สักพักก็คือจะเข้ามาอยู่ในร้านแบบนั้น
แปรรูป เขาเรียกออกมาแปรรูป
ข้าวขาหมูเฮียหวัง อะไรเดิมไม่เคยเปลี่ยนเปลี่ยนคือเสียเนื้อไอ้สัตว์น่ารักไหมวัตถุดิบของร้าน
เฮ้ยน่ารักมาก ว้ายดูดิ ตกใจ
บาวนี่
ผัดกันตกใจ
ต้องเรียกชื่อบาวนี่
น้องบาวนี่เหรอ น้องที่บาวนี่เหรอ บาวนี่เนื้อแน่นไหมเนี่ย บาวนี่ขนไม่ค่อยนิ่มเลยนะ
ทีนี้เราก็คืออยู่ใน process ของการรออาหารนะระหว่างรออาหารก็คือเรามาคุยกับผู้บริหารนะครับทั้ง4ท่านก็คือร้านนี้ก็คือไม่มีใครเลย นอกจาก4คนที่กินกัน
จริงร้านนี้เปิดมาก็ไม่ได้กะเอากำไรไม่ค่อยมีคนไปกินแล้วกะให้เพื่อนๆมาล้ออะไรอย่างงี้
ก็คือมานั่งคุยกัน
ใช่มานั่งล้อข้าวหมา
ข้าวหมา
ก็คือรอวันที่สคบมาลงแล้วก็
เดี๋ยวเดือนต่อไปก็ปิดแล้ว
ก็ปิดแล้ว
ใช่เบื่อ
ปิดแล้วเดี๋ยวก็เปิดใหม่
จริงๆเราเปลี่ยนชื่อมา4รอบป่ะโดนปิดเปลี่ยนชื่อใหม่ปิดก็เปลี่ยนชื่อใหม่
อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อจริง
จริงจริงแต่ก่อนชื่อ เจ้าเก๋า ตอนนี้ชื่อเวียงตงแล้ว
จบเจ้าเก๋าไม่มีเป็นป้ายเปล่า
อ๋อ
ฮะเป็นร้านไม่มีชื่อเหรอ
ไม่มีชื่อป้ายเปล่า
ก็คือเปิดไว้เฉยๆ
เปิดไว้เฉย
ให้มานั่งกินข้าวกันคุยกันเล่นกันอย่างนี้
คุยกันเล่นกันแค่นี้
จะมีหลายโต๊ะไปทำไมวะทำไมไม่มีโต๊ะเดียวแล้วบอกว่าจองตลอดเวลา
ก็บางทีก็มีคนอื่นมากินด้วย
ไหน
ฮะ
นั่นแฟนกู
มันมีมาเรื่อยๆแหละ
จริงเหรอ
ไม่จริงหรอก โทรมาได้นะเนี่ยเบอร์ดูเลยโทรมาได้
คือเบอร์ แต่ว่า
อยู่เชียงใหม่ก็ส่ง
เฮ้ยจริงเหรอ
ตอนนี้ก็ส่งใช่ตอนนี้ส่งไกลมาก
ไปรษณีย์
ก็ลองโทรมาดูนะครับนี่เบอร์นี้โทรมาสั่งดูซ่าส่งฟรีสั่ง2กล่องขึ้นไป ก็สั่งกล่องเดียวแล้วส่งปัตตานีก็จะไกลหน่อยก็จะคิดหลายพันหน่อยนะสั่ง2กล่อง
บราวนี่
ส่งฟรี
ที่นี่อ่ะไม่มีคำว่าหมาไม่แดกครับมีแต่แดกหมา
เล่นเล่นเล่นเยอะๆหน่อยนะที่รัก มันมีตัวใหม่มาแล้วแต่ตัวนี้ต้องเปลี่ยนละ
จะไปแล้วเหรอลูก
ผมเหมือนกันไว้
ที่ซุปที่อื่นซุปหางวัว
อันนี้
หางหมา
เจ้าของร้านต้องไปปกป้องร้านตัวเองเลยสัตว์แล้วไอ้ซุปกระดูกยุงอะ
โอ้ยวันนี้ไม่ได้ทำไหมซุปกระดูกยุง
ยุงยังไม่มา
คือไอ้ซุปกระดูกยุงนี่คืออะไร
ไอ้ทศ
ผมเปิดหลักฐานดูดีกว่า
จะไม่เชื่อครับอันนี้คอ
โอ้อันนี้คือ
ตัวเล็กไงครับ
อ๋อนี่คือตัวเล็กก็จะได้เป็นชามเล็กแบบนี้
มาบงบอกคงบอกคอนี่มันหางบ้า
เดี๋ยวผมถ่ายไว้
อันนี้คืออะไรฮะ
ซุปกระดูกยุง
โอ้ซุป
กระดูกยุงของจริงนี่ที่นี่ของจริงนี่ชามเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม มองละ
ก็คือมียุงบินลงไป
เปล่าตุ้งไปต้มเลย
เอายุงไปต้ม
ผมเคยเห็นตอนก่อนผมก็งงมันใส่อะไรแบบผงปรุงรสทำไม
มันถึงได้ไอ้เป็นแบบนี้
มันถึงสีดำมีปีกอ๋อยุง
อ๋อก็คือใส่ยุงเข้าไป
เป็นสูตรแรกในประเทศไทย แล้วจะเป็นที่เดียวแล้วก็ที่สุดท้ายด้วย
โดยคนเนี้ยแหละ
อร่อย
สะอาดสมชื่อ
บอกคุณแล้ว
และนี่คือเมนูแนะนำของทางร้านที่เชฟเป็นคนรังสรรค์กระเพราหมูกรอบ
กรอบยันข้าว
มึงไม่ได้หุงแล้วมั้งไอ้สัสข้าวไอ้เหี้ย
ข้าวมันนุ่มไม่ใช่เหรอวะ ข้าวที่ไหนกรอบ
ร้านนี้แหละกรอบยันข้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาร้านนี้เนี่ยร้านหน้าต้องพาไปเฮียบัก
กรุบ
เฮียบักกรับ
เฮียบัก
เป็นไง
กลับ
กระดูกเลย
กลับ
กระดูกยุง
กระดูกหมาเนี่ย
อุ้ยโอ้โหอร่อยอร่อยจนน้ำตาไหลเลยนะครับ
บอกแล้วว่ามันไม่เหมือนที่อื่นหรอก คนอื่นเขาใช้หมู
ที่เนี่ย
ใช้หมา หมูเลี้ยงด้วยเพชรดี
หมูดั้งโด่ง
ขยี้จังเลย
เฮ้ยดีดีเว้ยหมูดังโด่งซุปหน่อยซุปหน่อยเออปกติเขามีซุปหางวัว อันนี้ซุปอะไรนะ
หางหมา
ไม่ต้องเถียงกันครับอร่อยสุดก็คือสิ่งนี้
น้ำพริกป่า น้ำป่าพริกอันนี้คืออะไร
โค้ก
พ่อไอ้เหี้ย
โค้กสับเอง
อร่อยมากครับ ไอ้เหี้ยก็คือตั้งแต่ที่ฟังไอ้เหี้ยฟูพูดเรื่องว่าหมาในซอยมันจะค่อยๆหายไปตั้งแต่เข้าซอยมาผมมองหาหมามันไม่เจอจนกระทั่งมันถึงหน้าร้าน
เห็นไหมแล้วบอกเขาว่ากูโกหก
หน้าซอยไปจนถึงกันโน่นที่ถ่ายคลิปตั้งแต่แรกอ่ะไม่มีหมาสักตัว
มึงขับไปบ้านมันนะ
หน้าร้านไอ้หวังมี
ขับไปบ้านมันเต็มเลยฟาร์มหมา
ซอยข้างอ่ะ
บางตัวไม่มีขา บางตัวแบบรีบไม่มีหางไม่มีขาก็ไม่ต้องตกใจไปเอามาอยู่ในจานให้พวกท่านแดกกันนะ
รีบไง
หมายถึงวัตถุดิบดีๆเราก็เอามาอยู่ในจานให้ท่านแดกอะไร
มันก็คือหมาอยู่ดีไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่เห็นจะมีเมนูใหม่ด้วยไหมอ่ะข้างๆนี่เป็นป่าตัวเงินตัวทองเยอะ
ไหน
เราเพิ่มเหรอ
คิดไว้อยู่ว่า มันเริ่มน้อยลง
หรือว่าคิดไว้อยู่
ในซอยมัน
ว่าจะไล่พวกมึงไปเมื่อไหร่
คำแรกมันอร่อยนะกูหมาไปเรื่อยกูเริ่มไม่อร่อยเลย
อย่าไปคิดอย่างนั้นดิมันก็เหมือนหมูตัวหนึ่ง หางมันยาวหน่อย
ที่นั่งอยู่ในร้านไอ้เหี้ยกูเพิ่งลูบหัวมาเมื่อกี้เอง
ใช่ หางมันยาวหน่อย
มีมอม้าเหมือนกันในตัวสะกดอ่ะ
หอหีบก็มีเหมือนกัน
เออ
นี่มันมา
ต่างกันแค่สระเอง
ขาดสระเอง
มันหอโมอูกับหอโมอาต่างกันแค่
ต่างนิด
แต่ก่อน
นั้น
เดียวป่ะ
หมาจะเรียกว่าหมูแหละแต่เป็นหมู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 มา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 นะ
แล้วหวัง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 เอาไปเสิร์ฟไป
ได้ยินเสียงเลยกุ๊บกับกุ๊บกับ เอ็นข้อหมา
อันนี้ไข่ไก่ไหมเนี่ย
โอ้โหไข่หมาไม่น่าทำได้ ไม่น่าจะทำได้นะไข่หมา
ไข่ยังใช้อีกเหรอไอ้เหี้ย
เนี่ยอะไรนะที่หมูแพงไม่เคยบ่น
เออหมูแพงไม่เคยบ่น
ข้าวขาหมูในร้านแบบพอหมูมันขึ้นราคาไม่เคยบ่น
ไม่บ่นราคาเท่าเดิมด้วยไม่ลดจำนวน
เออ
ไม่เคยใช้หมูตั้งแต่แรกแล้ว
อะไรเลย
หมาไป5ตัวเปลี่ยนชื่อดีหมาไป5ตัวเปลี่ยนชื่อดี
น้องหมา
อันนี้คือเมนูขึ้นชื่ออีกเมนูหนึ่งของร้านนะ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยว
น่อง
น้องหมามาละ
ก๋วยเตี๋ยวน่องหมาละนะครับ เมนูขึ้นชื่อของร้านเฮียหวังเอาจริงๆถ้ามึงไม่พูดเฮียเลยนะ จานนี้มันจะอร่อยมากเลย
ใช่ครับ
ก็ ไม่รู้ว่าก็นั่งกันอยู่โต๊ะเดียวตลอดอ่ะก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่า อร่อยไหมสรุปอร่อยป่าวะ
ไม่รู้ไม่เคยกินตั้งแต่เปิดมาไม่เคยกินเลย
แบงค์จานนี้นี่ทำจานที่เท่าไหร่นะจานที่2ป่ะ
ใช่ครับ
เออเพิ่งเคยทำเนี่ยจานที่ 2ไม่
ของทั้งวันนี้ ทั้งชีวิต
ตั้งแต่เปิดร้าน
ตั้งแต่เปิด
แนะนำเป็นเมนูแนะนำ
เออไม่รู้นะ
ข้าวกะเพรา แต่จานที่2แต่เปิดร้านมา
ใช่
จานแรกใครกิน
กูเนี่ย
มีอยู่2อย่างนะ อนาคตของเพื่อนเวลาเปิดร้านข้าวเนี่ย คือไม่ต้องบอกเพื่อนหรือบอกเพื่อนแล้วลูกค้ามีแค่เพื่อน
เอา ก็ยังถามอีกอันเนี่ยดูเนี่ย
คุณดูดิ
คุณก็ดูดินะ
คือ ถ้าสมมติว่าเลือกช้อยแรกไม่บอกเพื่อนเนี่ยตอนนี้ลูกค้าน่าจะเต็มร้านร้านน่าจะปกติ
แรกๆตอนเปิดก็ไม่ได้บอกใครนะแน่นเลยนะ
เห็นในรูปอยู่ในรูปใน Google Map ลูกค้านั่งอยู่3โต๊ะ
มันก็มีคนนั่ง
แต่พอหลังจากบอกไอ้ทศ
โอ้โห
ลูกค้าก็เหลือแค่ไอ้ทศแค่บุ๊ก ลูกค้าใน Google Map ที่กูเห็นมันหายไปไหนหมดวะกูเริ่มมึนหัวปวดตานิดแล้ว
เอ้ยนั่นไงหมาพ่อ ดูแล้ว
ไหน
หมาพ่อไอตัว
เดี๋ยวแล้ว
พอพันเลยเนี่ยใช่ไหม
พอพัน ทำลายไม่ได้นะพันดีออกลูกเยอะ
ตัวนี้ก็คือปล่อยไว้
ปล่อยไว้
ให้ข้าวไปเรื่อยปล่อยไว้ให้เขาผลิตลูกมาลูกก็มากินข้าวหน้าบ้านเหมือนเดิมแล้วก็ตอนเข้าไปหลังร้าน
ใช่ ใช่ใช่ ตอนไปหลังร้านมาเร็วมาเร็วอย่างเงี้ย
เรียบร้อย แล้ว
มานี่เร็วมานี่เร็ว
แปรรูป
มานี่เร็วมานี่เร็ว
ให้แฟนคลับคนแรกเลยใครที่อยากลอง
ซื้อหนึ่งแถมห้า
บอก แฟนๆไหม
เราเป็นแฟนติดตามช่อง Gssspotted นะวันนี้ผมมารีวิวอาหารครั้งแรกนะในชีวิตเลยนะร้านข้าวขาหมาเฮียหวัง
เฮ้ย
ใช้ทุกส่วนนะครับสำหรับใครที่ดูคนแรกนะแล้วคอมเมนต์เลขหนึ่งคนแรกเนี่ยนะก็คือหวังเนี่ยจะเก็บ ก๋วยเตี๋ยวไก่หมาละเนี่ยไว้
ชามนี้เลยนะ
ชามนี้เลยนะ
ไม่ใช่ชามอื่นด้วย
เดี๋ยวจะแช่ไว้หรือไม่มีตู้เย็นที่นี่
เฮ้ยมีดิ
มีนะ
ธุรกิจรุ่งเรือง
ธุรกิจรุ่งเรืองมีตู้เย็นอยู่ข้างในนะเดี๋ยวจะเก็บชามนี้ไว้ในตู้เย็นนะมาแล้วบอกเฮียหวังว่าเฮียผมเม้นหนึ่งไอ้หวังมันจะไปหยิบไอ้นี่ออกมา
ชื่อต่อไปอะไร
โทนี่แอนด์เฟน
นี่ชื่อดูดีแล้วเอาเลย
ขายดีเลย
ถ้าเปิดคาเฟ่ก็น่าใช้ชื่อนี้
เป็นนะ
แล้วก็ให้มานั่งเอาโต๊ะไอ้เหี้ยให้ผู้มึงมานั่งหน้าร้าน
มึงต้องตั้งชื่อโค
บอมบอม
บอกว่ามันอ่านว่าคอบวมไม่สั้น อ่านเหี้ยมันโคบัม
โคบอม
COUBUAM คอ COL คอ BU บู AM บวม
โคบาม
มึงโง่ไอ้เหี้ย แต่ข้าวขาหมามากไอ้สัตว์ นะนี่คือ โอ้ครบเลยครบสูตรเลยนะครับนี่คือให้มา
กล่องนี้แรงบันดาลใจ ตอนอยู่หอที่มอ สั่งข้าวที่มอมากล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้
ก็เลยเอากล่องสี่เหลี่ยมนี้มาใช้บ้าง
ก็เลยเอาอันเก่ามาใส่เพิ่ม
ยังไงเฮียกูบอกแล้ว เฮียได้ของจริง
เย็ดแม่กล่องเก่า6 ปีเลยไอ้สัตว์ มาครบนะ มาครบเลยนะนี่ก็คือหางนะนี่คือหางหมานี่คือเอาไฟไปลนจะได้เป็นแบบว่าแกงหมานะครับอันนี้ที่ผู้บอกกระเทียมนี่คือมันมาจากอะไรนะเห็บหมาเห็บหมาทอดนะฮะ วันนี้น่าจะเป็นลายขนหมานะครับแล้วก็ข้างในเขากล่องคือมีเนื้อหนังไข่นี่อะไร
อันน้อยของหมาตัวเล็ก
อันนี้คืออันน้อยมาตัวเล็กก็คือว่าจับตัวเล็กมาได้ด้วยก็คือเอาอันน้อยมาทำทิ้ง เอาอันใหญ่หน่อยมาทำ
เฮ้ยลองเปิดดูน่ากิน
กุนเชียง
ลองเปิดดูน่ากินเปิดดูก่อน
เอา รบกวนนะรบกวนกล้องมาใกล้ๆหน่อยฮะรบกวนกล้อง
กล้อง
รบกวนกล้องเข้ามาดูนะอันนี้คือก่อนจะปิดคลิปนะ โอเคฮะเนื้อหนังมาครบใส่ใบไม้มาเพื่อกบเกลื่อนแล้วดูดีนะฮะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ไข่ นี่คือข้าวอะไรฮะ
มีดูน้ำซุปหน่อยเปล่า มีดูหม้อน้ำซุปหน่อยเปล่า
เออดูหม้อน้ำซุป
ดูหม้อน้ำซุปหน่อยเปล่า
ขออนุญาตก่อนปิดคลิปนะฮะพาเข้าไปดูกรรมวิธีเล็กน้อยนะฮะสูตรร้านนี้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเข้าไปดูลึกไม่ได้แต่ว่าขออนุญาตดูครัวเล็กน้อย
มีอันนี้น้ำอะไร
อันนี้น้ำซุป
น้ำซุปอะไร
น้ำซุปนะฮะ
อันนี้ต้องให้เจ้าของร้านมา
เจ้าของร้านต้องมารีวิวหน่อยนะ น้ำซุปอะไร
คุณนายยิ้มอย่างเดียวรอเปลี่ยนชื่อร้านนะตอนนี้
เฮ้ยเปลี่ยนชื่อร้านมา3 รอบ
นี่จะเปลี่ยนรอบที่สี่เนี่ยคลิปนี้ออกเนี่ยเปลี่ยนรอบที่สี่แน่นอน
ก็พอคลิปออกลูกค้าจะมาดูสีตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ไม่อยู่แล้ว
โถชิบหายเชฟ
สัมภาษณ์เจ๊หน่อย
เนี่ยคุณนายคู่บุญคู่บารมีของเฮียหวังนะครับผม แต่งงานเดือนหน้านำกำไรจากการขายหมา
ชิมอันนี้ยังอร่อยมากเลยนะ
อันนี้คือเมนูเด็ดของร้านเลย
ใช่
อะไรอ่ะ
เพิ่งทำเมื่อเช้าเลย
อันนี้
ก็เนี่ยดูดิเมนูเด็ดทำเมื่อเช้ามีใครกินยังไงเนี่ย ดูดิ
ยังไม่ลดเลยสักคลิป
ยังไม่มีใคร
คุณนายฮะ
ร้านนี้ชอบกินอะไรในร้าน
มันถึงกินเองอะเหรอข้าวไข่เจียว
แต่ว่าทำข้าวขาหมูนะ ทำข้าวขาหมูทำมีเมนูตั้งเยอะแยะแต่ว่าทำข้าวไข่เจียวกิน
ไข่เจียวอร่อยที่สุดในร้านค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่ทำข้าวไข่เจียวขาย
ต้นทุนแพง
ลูกค้ามานะลูกค้ามานี่คือพูดดังไม่ได้แล้ว
อันนี้ เขาประจำด้วย
ลูกค้าประจำ คือเขายังไม่รู้เหรอ
เขายังไม่รู้ เดี๋ยว
แต่คลิปนี้ออกไปแต่เขารู้นะ มึงหายไปอีกคนที่มีน้อยอยู่แล้ว เชิญลูกค้าประจำนะครับเชิญลูกค้าประจำมาช่วยให้โอวาทก่อนจะปิดคลิปหน่อย
คู่แฝด
คุณดูดิ
โง่มึงว่ะ
อีกแล้ว
มึงโง่ไอ้สัตว์
มึงโง่กว่า
โง่กูไอ้สัตว์
โคตรโง่เลย
กูได้เหรียญเงินมึงได้เหรียญทอง
แข่งกันโง่
เหี้ย
นะวันนี้วันที่25 นะครับ25พฤษภาคม นะครับผมได้มาทำคลิปรีวิวร้าน อาหาร ครั้งแรกนะครับ
เขาแบบอาจารย์แดง
ร้านที่มาก็คือร้านข้าวขาหมูเฮียหวัง
ชื่อร้านอะไรนะ
คนไหนเจ้าของร้าน
นี่ไงเจ้าของร้าน
ครับผม ครับคุณครู
สรุปชื่อร้านตอนนี้ชื่อร้านอะไรนะ
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้
ชื่ออะไร
เวียงตรง
การอะไร
เวียงตรงการฟู้ด
อันนี้เรื่องจริงไหมมันโรงงานมันอยู่ในข้างใน
เวียงตรงการทอ
เวียงตรงการทอนี่ก็เวียงตรงการฟู้ด
ฮะไอหวังมีโรงงานอยู่ข้างในจริงเหรอ
เดี๋ยวสักพักก็เปิดสวนสนุก เวียงตรงเลยนะฟันขับ
ฟันพาร์ท
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตั้งแต่ต้นคลิปเดี๋ยวจะใส่แท็กเอาไว้เลยว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนะจนถึงจบคลิปนะสิ่งที่เกิดขึ้นในคลิปนั้น
เรื่องจริงทั้งนั้น
เรื่องจริงทั้งนั้น
เฮ้ยเอาอะไรจากเชฟไหม
เชฟจะไปเติมแล้ว
เชฟจะไปเติมแล้วไปเติมวัตถุดิบ ร้านนี้มันไม่รอด อยู่ได้อีกไม่กี่วันหรอก
เปลี่ยนชื่อร้านนี้
มันก็จะอยู่ได้ต่ออีก
อยู่ต่ออีก
แล้วปลาก็ขาหมูอารมณ์ดี
กูขอเปลี่ยนเป็นชื่อนี้นะทำไมอ่ะช่องแชทกูมาต้องเป็นจ้าที่ร้านเฮียหวังขาหมูอารมณ์ดีอะ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เฮียฝากอะไรหน่อยนิดนึงฮะ
ครับ
ฝากไลค์ไม่ต้องกดหรอกไอ้เหี้ยเอาจริงนะเดี๋ยวคนมันเห็นเยอะแล้วร้านเหี้ยจะเหี้ยหนักกว่าเดิมอีกมึงเห็นแล้วมึงก็อุบแล้วมึงก็เก็บปากไว้แล้วมึงก็ทำมึงอยากแดกแวะผ่านมาแถวนี้นะก็ลองมาดูอะชามะนาวอร่อยน้ำเขียวอร่อย
เดี๋ยวมันไม่ใช่อาหารหลัก
เออ
ขับรถมามีที่จอดแน่นอน
เออ
ไม่มีคน <laughs> คือมันมีนะลูกค้านะเอาจริงๆมีลูกค้าแวะมานะแต่คือสั่งกลับแล้วรีบเบิ้ลหนีกันทุกคนเลย
ไม่เขาแอบมาซื้อไง
พี่อายแหละพี่อาย
พวกมึงเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
พี่อายพี่อายกัน
ขอบคุณมากที่ติดตามอะเดี๋ยว
หลอกไปทางไหน
พอแค่นี้เดี๋ยวจะเละกว่านี้ขอบคุณครับ